เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้ วันนี้เคาะแจกเงินหมื่นเฟสสอง กลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สี่ ล้านคนนะคะ ใช้จ่ายในเทศกาลตรุษจีนปี หกแปด นี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยล่าสุดนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน วันนี้ที่ประชุมเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะคะ สาระสำคัญนะคะ เร่งการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่ายของผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งยังช่วยเพิ่มการบริโภคที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบและการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ ทั้งนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จ โดยมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านคุณสมบัติโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet และผ่านการยืนยันตัวตนแล้ว ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ รวมกลุ่มเป้าหมายจำนวนไม่เกิน สี่ ล้านคนนะคะ คิดเป็นวงเงินงบประมาณ ไม่เกิน สี่หมื่น ล้านบาท จำนวนทั้งสิ้น สี่ ล้านคน ผู้ที่ได้รับเงินจะได้รับก่อนวันตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือภายใน ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่รัฐบาลพิจารณาแล้วว่ามีความจำเป็นได้รับเงินก่อน ส่วนในระยะต่อไปหรือเฟสที่สาม จะจ่ายให้ในช่วงเดือน เมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็จะสอดคล้องกับแอปพลิเคชันทางรัฐที่สามารถใช้งานได้ในช่วงไตรมาสที่สองของปี หกแปด นะคะ มาแล้วนะคะ ข่าวดีแจกเงินหมื่นเฟสที่สอง กลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สี่ ล้านคน ได้ใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด